แมงกะพรุนถือเป็นสัตว์ที่พวกเราหลายคนสามารถพบเห็นได้ทั่วไป แถมหลายๆคนยังชอบที่จะรับประทานมันอีกด้วย และทุกคนก็คิดว่ามันไม่ได้แปลกประหลาดอะไร แต่ถ้าว่าใครหลายๆคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า นี่คือหนึ่งในสัตว์ที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก ว่าแต่ว่าอะไรที่ทำให้พวกมันดูแปลกประหลาดแบบนั้นล่ะ คลิปนี้เสียงปักษาจะพาทุกคนไปพบกับความจริงเหล่านี้กัน แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปพบกับความจริงของเจ้าแมงกะพรุนที่ล่องลอยไปทั่วทุกมหาสมุทร ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่องเสียงปักษา กดกันหรือยังครับ และถ้ากดกันแล้วเราก็มาเริ่มกันที่ 1. แมงกะพรุนไม่มีสมอง พวกมันว่ายน้ำไปทั่วมหาสมุทรได้โดยที่สมองของพวกมันเป็นศูนย์ 2. นอกจากสมองแล้วแมงกะพรุนยังไม่มีหัวใจและเลือดอีกด้วย 3. ร่างกายของเจ้าแมงกะพรุนประกอบไปด้วยน้ำมากถึง 95% ถ้าเทียบกับมนุษย์แล้วคือ 50-60% เท่านั้น 4. แมงกะพรุนสามารถต่อยคุณด้วยพิษได้แม้ว่ามันจะตายไปแล้ว ดังนั้นแล้วหากคุณเจอซากของเจ้าแมงกะพรุนบนชายหาด ก็อย่าไปแตะต้องมันจะดีกว่า 5. ถึงแม้พวกมันจะไม่มีสมองหัวใจหรือเส้นเลือด แต่แมงกะพรุนบางตัวมีฟัน ตัวอย่างอาทิเช่นแมงกะพรุนโลรอยคอง ที่มีฟันหลายร้อยแถวที่เกิดจากขนเล็กๆ เป็นจำนวนมากที่สามารถที่จะเจาะฉีดและดึงเหยื่อของพวกมันเข้าไปในท้องได้ 6. มีแมงกะพรุนที่มีอายุย้อนกลับ มันในชื่อว่า immortal jellyfish หรือแมงกะพรุนอมตะ ที่พวกมันสามารถเปลี่ยนแปลงเซลล์ของพวกมันเองให้กลายเป็นทารก และย้อนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง 7. สัตว์ที่มีพิษมากที่สุดในโลกคือแมงกะพรุนกล่องออสเตรเลีย พิษของพวกมันจะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดหัวใจล้มเหลว และเสียชีวิตภายใน 2-5 นาที 8. สิ่งที่น่ากลัวก็คือเจ้าแมงกะพรุนกล่องมันมีหนวดที่ยาวถึง 10 เมตร มันก็เลยสามารถพูดได้ว่ามันคือสัตว์ทะเลที่อันตรายที่สุดในโลกก็ว่าได้ 9. ถึงแม้เจ้าแมงกะพรุนกล่องจะมีหนวดที่ยาวถึง 10 เมตร แต่นั่นก็ไม่ใช่แมงกะพรุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าแมงกะพรุนที่ใหญ่ที่สุดก็คือแมงกะพรุนแผงคอสิงโตหรือในชื่อภาษาอังกฤษ lion's mane jellyfish มันคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดที่มีหนวดยาวถึง 50 เมตร 10. เคยมีเรือประมงญี่ปุ่นที่พยายามใช้อวนลากแมงกะพรุนโนมุระขนาดยักษ์หลายสิบตัว ที่มีน้ำหนักเฉลี่ยตัวละประมาณ 200 กิโล จนเรือของพวกเขาถูกแมงกะพรุนลากจมลงไปเอง คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 ความจริงเกี่ยวกับแมงกะพรุนที่ผมได้เอามานำเสนอในคลิปนี้ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่องเสียงปักษา และพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปต่อไปสวัสดีครับ